ความเพียรไม่ใช่เรา
ผู้ที่คิดว่าอยู่ธรรมดาธรรมดาอย่างเนี้ย แล้วก็ไม่มีความเพียรไม่ได้ทำความภาคเพียรอะไร ใครทำล่ะ เห็นไหมคะไม่ได้อาศัยพระธรรมเลยสักนิดว่าแม้แต่ความเพียรก็ไม่ใช่เราขณะไหนบ้างที่วิริยะเจตสิกไม่เกิดเพียงแค่จิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุ16ประเภทซึ่งรวมทั้งเห็นกุศลวิบากอกุศลวิบากขณะนี้ไม่ต้องมีวิริยะเกิดร่วมด้วยแต่ว่าเวลาที่อกุศลประเภทหนึ่งประเภทใดเกิดทั้งๆที่ไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เกิดเลยนะคะแต่วิริยะก็ทำหน้าที่เกิดแล้ว แล้วใครจะไปทำอะไร มีตัวตนที่จะไปทำอะไรกับวิริยะซึ่งเกิดแล้วเพราะมีเหตุปัจจัยเกิดร่วมกับอกุศล แม้อกุศลขณะนั้นไม่มีโลภะเกิดร่วมด้วย ไม่มีโทสะเกิดร่วมด้วยเพียงแค่ไม่รู้ขณะนั้นก็มีวิริยะเจตสิกเกิดแล้วแล้วใครจะไปทำวิริยะอะไรได้ นอกจากเข้าใจตามความเป็นจริงว่าขณะนั้นไม่ใช่เรา เริ่มตั้งแต่ฟังค่อยๆเข้าใจจนกระทั่งสามารถที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้มั่นคงเป็นสัจจญาณว่าไม่มีคำของคนอื่นที่จะฟัง นอกจากคำของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะเป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ แล้วก็ถูกต้องจะไปบอกใครว่าคนนี้ไม่มีความเพียรเพียรทำอะไร เพียรผิดก็มี เพียรถูกก็มีถึงแม้คิดว่าเขากำลังขี้เกียจไม่ได้ทำอะไร ขณะนั้นก็มีวิริยะเจตสิกเกิดแล้วนี่ใครสามารถจะบอกได้ ถ้าไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นใครจะคิดกันเองสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สามารถที่จะทำให้กิเลสดับได้จริงๆเพราะรู้ความไม่ใช่เรา ต้องเป็นความอดทนมากแค่ไหนและอย่างนี้จะเรียกว่าไม่มีวิริยะหรือไปนั่งทำวิริยะเพียรทำความทุกข์ลำบากเดือดร้อนแต่ความเพียรที่เห็นความลึกซึ้งแล้วก็ฟังจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจขึ้นนี่คือความเพียรซึ่งเป็นสัมมาประธานไม่ใช่เพียงแต่ชื่อแต่สามารถที่จะรู้ได้ว่าความเพียรที่จะละอกุศล ด้วยความเข้าใจเพราะเหตุว่า ใครก็ละอกุศลไม่ได้นอกจากปัญญาเพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังเข้าใจมีวิริยะเจตสิกเพียรแล้วไม่ต้องมีใครไปทำไม่มีใครทำอะไรได้เลยสักอย่างเดียวเพราะทรงแสดงไว้ว่าธรรมะเป็นธรรมะไม่ใช่ใคร เพียรที่จะฟังเพื่อเข้าใจว่าไม่ใช่เรา กับมีตัวตนเพียรที่จะไปพยายามที่จะให้รู้โดยที่ว่ารู้ไม่ได้เพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลย นั่นก็ผิดแล้วใช่ไหมคะ เห็นพระมหากรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเหตุว่าทรงแสดงความจริงโดยละเอียดยิ่งถ้าไม่ทรงแสดงความจริงโดยละเอียดยิ่งโดยประการทั้งปวงชาวโลกก็มีความเห็นของตัวเองแล้วก็มีหนทางปฏิบัติมากมายแต่ว่าไม่ได้เข้าใจธรรมะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าไม่มีการเข้าใจ สิ่งที่กำลังปรากฏว่าเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยและดับด้วยถ้าไม่มีความเข้าใจมั่นคงอย่างนี้นะคะก็จะไปทำอย่างอื่นเพราะคิดว่าจะไปพยายามที่จะให้เห็นการเกิดดับของเห็นได้ยินที่เป็นปกติอย่างนี้แล้วเป็นไปได้ยังไงคะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่ปัญญาเลยแล้วจะไปรู้ความจริงของสภาพธรรมะได้อย่างไร เพราะฉะนั้นแม้วิริยะก็ต้องมีความเพียรที่จะฟังเป็นวิริยะบารมี การที่จะไปภาคเพียรทำด้วยความเป็นตัวตน10 วัน 15 วันเป็นบารมีหรือเป็นวิริยะหรือว่าเป็นโลภะที่มีความต้องการอย่างมากที่คิดว่าชาตินี้จะเป็นพระโสดาบัน บางคนก็บอกว่าเป็นพระอรหันต์บางคนก็บอกว่าไม่ต้องมากค่ะแค่นามรูปะปริเฉทญาณะก็ยังดีเป็นความหวังนะคะทั้งหมดแต่ว่าไม่ได้รู้เลยว่าขณะนั้นนะคะปัญญารู้อะไร